ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ภาคฟุตบอล สรุปตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า รายวัน Official เอสโมนาโกคว้าตัวปอพ็อกบากองกลางฟรีเอเจนต์ดาวดังชาวฝรั่งเศส โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด Official เอซีมิลานส่งคลายวอลเกอร์แบ็คขวาประสบการณ์สูงชาวอังกฤษกลับแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังหมดสัญญายืมตัวในวันนี้ Official เอซีมิลานส่งชูอัลเฟลิกซ์สตาร์ตัวรุกกลับเชลซีหลังหมดสัญญายืมตัวในวันนี้ Official เอฟ ซี โคเปนเฮเกนคว้าตัวยูซูฟามูโกโก้กองหน้าดาวรุ่งชาวเยอรมันจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยราคา ห้า ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาท บวกกับ add-on อีก สอง ล้านยูโรหรือประมาณ เจ็ดสิบหก ล้านบาท โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันสามสิบ เชลซีปิดดีลคว้าตัวเจมี่กิตเทนส์ปีกดาวรุ่งชาวอังกฤษเรียบร้อย หลังจากที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตอบรับข้อเสนอชิ้นล่าสุดที่สิงห์บลูส์ยื่นไปให้พิจารณา โดยดาวเตะในวัย ยี่สิบ ปี จะเซ็นสัญญาในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ยาวไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันสามสิบสอง ค่าตัวของกิตเทนส์อยู่ที่เกือบเกือบ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท ฟาบริส ฮอว์กินส์ และฟาบริซิโอ โรมาโน เชลซีเสริมไม่หยุดฉุดไม่อยู่ ล่าสุดจ่อคว้าตัวชูเอาเปโดรกองหน้าทีมชาติบราซิลของไบรตันมาร่วมสังกัดเพิ่มอีกราย หลังนักเตะโอเคสัญญากับสิงห์บลูส์ขณะที่เจ้านกนางนวลตอบรับข้อเสนอแล้ว โดยคาดว่าค่าตัวประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์หรือราว สองพันสองร้อย ล้านบาท แถมหัวหอกแซมบ้ามีสิทธิ์ลงเล่นฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพด้วย The Athletic แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงมีความมั่นใจที่จะได้ตัวไบรอัน เอมเบอร์โมปีกดาวดังทีมชาติแคเมรูนที่ถึงแม้โดนเบรนท์ฟอร์ดปฏิเสธข้อเสนอในการซื้อตัวถึงสองรอบแล้วก็ตาม ฟาบริซิโอ โรมาโน วูฟแฮมตันวันเดอร์สกำลังให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับยูนุส มูซากองกลางทีมชาติสหรัฐอเมริกาของสโมสรเอซีมิลานที่ราคา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบถึงเก้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท กาเซตตาเดลโลสปอร์ต ซันเดอร์แลนด์ได้มีการสอบถามลาซิโอถึงความเป็นไปได้ที่จะเซ็นสัญญากับมาเตโอเกนดูซี่กองกลางทีมชาติฝรั่งเศส ฟาบริส ฮอว์กินส์ เอซีมิลานบรรลุข้อตกลงคว้าตัวซามูเอเล่ ลิชชี่กองกลางทีมชาติอิตาลีเรียบร้อย หลังจากที่โตริโนตกลงขายให้ที่ราคา ยี่สิบสาม ล้านยูโรหรือประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท บวกกับ add-on อีก สอง ล้านยูโรหรือประมาณ เจ็ดสิบหก ล้านบาท โดยลิชชี่จะเซ็นสัญญากับปีศาจแดงดำถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันสามสิบ ฟาบริซิโอ โรมาโน ฝั่งคู่ปรับร่วมเมืองอย่างอินเตอร์มิลานก็ปิดดีลคว้าตัวอองเชโยอันโบนี่กองหน้าดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสได้สำเร็จหลังปาม่าตกลงขายให้ที่ราคา ยี่สิบสาม ล้านยูโรหรือประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาทบวกกับ add-on อีก สาม ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านบาทฟาบริซิโอ โรมาโน อานาเซอร์เล็งวิกเตอร์โบนิเฟสกองหน้าชาวไนจีเรียของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเป็นเป้าหมายหลักหากจอห์นดูรานหัวหอกชาวโคลัมเบียที่กำลังได้รับความสนใจจากเฟเนบาเช่อำลาทีม ซี บี เอส Sport อยากไปก็ไปเฟเดริโก วาลันดัสประธานสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนออกโรงแถลงชัดเจนแล้วว่าวิกตอร์โยเคเรสจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หลังกองหน้าทีมชาติสวีเดนประกาศไม่ขอรับใช้สโมสรต่อแต่ย้ำชัดไม่คิดปล่อยตัวในราคาที่ย่อมเยาอย่างแน่นอนงานนี้แมนยูและอาร์เซนอลถ้าอยากได้จริงๆต้องยอมทุ่มหนักเท่านั้นฟาบริซิโอ โรมาโน ใกล้สมหวังอาร์เซนอลมีลุ้นได้ตัวคริสเตียนมอสเกราของบาเลนเซียมาเสริมแผงหลังโดยสโมสรยอมควักกระเป๋าไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านยูโรหรือประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาทซึ่งเป็นจำนวนเงินที่ทัพไอ้ค้างคาวคาดหวังเอาไว้หากต้องเสียสตาร์คนสำคัญซึ่งทำให้ดีลดังกล่าวลุล่วงได้ไม่ยากฟาบริซิโอ โรมาโน ขณะที่ในรายของมาตินซูบิเมนดี้กองกลางทีมชาติสเปนของเรอัลโซเซดาดกำลังจะกลายเป็นนักเตะใหม่ของอาร์เซนอลหลังเจ้าตัวควงอินยากิอิบันเยสเอเจนต์ส่วนตัวเดินทางมาจากสนามบินโลอูมุ่งหน้าสู่อังกฤษเพื่อจัดการขั้นตอนสุดท้ายของการย้ายมาเล่นร่วมทีมเอมิเรตส์สเตเดียม เน้นของเบาไม่ต้องจ่ายหนักแมนยูกระโดดรั้งตำแหน่งเต็งหนึ่งที่จะได้ตัวโดมินิกคาเวิร์ตเลวินไปเสริมทัพแบบไร้ค่าตัวหลังหัวหอกชาวอังกฤษประกาศอำลาท็อฟฟี่สีน้ำเงินเนื่องจากหมดสัญญาเรียบร้อยแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเล็งไฟโยอีวานโนวิชหัวหอกดาวโรดของแซงชิลลัวสมาแทนที่อูโกเอคิติเก้ดาวยิงของตัวเองที่มีแววจะย้ายออกจากทัพอินทรีแดงดำในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากมีหลายทีมใหญ่อยากได้ตัวไปร่วมสังกัดโดยเฉพาะสโมสรในพรีเมียร์ลีกคิกเกอร์ ฟิออเรนติน่าสนใจอยากได้ตัวเจมส์แม็กอาร์ตี้กองกลางตัวรุกเด็กปั้นของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้มาร่วมทัพโดยมีการติดต่อทาบทามเบื้องต้นตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมแล้วส่วนค่าตัวน่าจะประมาณ ยี่สิบ ล้านยูโรหรือราว เจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาท บาร์เซโลนาเดินเครื่องเต็มกำลังหวังเซ็นสัญญากับนิโก้วิลเลียมส์ปีกจอมพลิ้วจากแอตเลติกบิลบาในช่วงสัปดาห์หน้าให้ได้หลังบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับนักเตะไปเรียบร้อยแล้วส่วนค่าตัวเจ้าบุญทุ่มยินดีจะจ่ายค่าฉีกสัญญา หกสิบสอง ล้านยูโรหรือราว สองพันสี่ร้อยสิบแปด ล้านบาท ดิอาริโอ สปอร์ต เพื่อความอยู่รอดซันเดอร์แลนด์มีการขยับเสริมทัพเช่นกัน โดยพวกเขาบรรลุข้อตกลงคว้าตัวเรนินโดมันดาวาฟูลแบ็กของแอตเลติโกมาดริดโดยนักเตะจะย้ายมาร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัว พร้อมกับเซ็นสัญญา สอง ปี ฟาบริซิโอ โรมาโน เบซิกตัสบรรลุข้อตกลงด้วยวาจา ในการสัญญาคว้าตัวแทมมี่อับราฮัมหัวหอกจอมพเนจรของหมาป่าเหลืองแดง อาเอสโรมาแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยคาดว่าค่าตัวในการย้ายทีมอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านยูโร หรือราว เจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาทเท่านั้น ฟาบริซิโอ โรมาโน ลิเวอร์พูลเอาจริงกับการคว้าตัวมาร์คเกฮี ประกันหลังระดับทีมชาติอังกฤษจากคริสตัลพาเลส แต่พวกเขาต้องจ่ายเงินค่าตัวไม่เกิน สี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือราว หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท แม้ดิอีเกิลส์อยากได้ค่าตัวระดับ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์หรือราว สองพันห้าร้อยสามสิบห้าถึงสองพันเจ็ดร้อยสามสิบ ล้านบาท แต่เนื่องจากนักเตะเหลือสัญญาถึงแค่ซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก ทำให้อาจจะต้องยอมจำใจปล่อยตัว Give Me Sport หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel ภาคฟุตบอล